อืมน่าขี่อะ <laughs> มันขี่ได้น่ะเนาะ
ใช่
หมดแล้วจ้า
หมดแล้ว
นี่
หมดแล้ว
หมดแล้วนะคะ เอาอาหารให้นกกระจอกเทศ สวัสดีเจ้า เอฟ ซี ช่องสุขชาแนล วันนี้พากินพาเที่ยว อันนี้เป็นห้องปลายฝนต้นหนาวกันลุงซุก หนาวแรก ทริปแรกวันนี้มาที่
วัดภูเก็ต
วัด วัดภูเก็ต วันนี้มากับ เอฟ ซี ของเราสองคน <laughs> สวัสดีเจ้า เอฟ ซี วันนี้ปาไม่แอลตี วัดภูเก็ตเจ้า เริ่มหนาวแล้ว ตอนนี้เริ่มหนาว ก็เลยป้าไม่แอลทริปแรกของหน้าหนาวปีนี้ป้าไม่แอลวัดภูเก็ตเจ้า น่านน่านลมหนาวมาแล้วอากาศดีดีเจ้ามาแอลกันได้ละช่วงนี้เจ้า นี่วัดภูเก็ตป้ามา อันนี้ก็ อ๋อ วันนี้วันหยุดเนาะ วันนี้วันเสาร์ก็จะมีเด็กๆสาวละอ่อนไทยลื้อมาฟ้อน นี่ งามเจ้า เนาะ สาวน้อย สาวน้อยไทยลื้อ อ๋อ ค่ะ อ๋อ นี่ชุดไทยลื้อเจ้า ถ่ายรูปกับเด็กๆได้สนับสนุนทุนกัน อืม งาม ต้น ติ๊กเกียม มาช่วงนี้กะ วิวก็จะงาม เข้าสีเขียวสีเหลือง อันนี้เป็นเกี่ยวข้าวแล้วเจ้า โอ้ย บรรยากาศดี สวยสวยเจ้า ท้องฟ้าใสสะอาด นี่เกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยวข้าว ถ้ามาแหมสักพักก็จะบ่บ่ค่อยเห็นข้าวเขียวแล้วเจ้า เขียวขาวนั่นก็ตีพัก ลุงแล้ววัดบ้านอยู่นี่มันก็มันจะอยู่วัดร่องแงเหรอหรืออยู่ไหน
บ้านยู่ก็อยู่บ้านยู่พุ่นน่ะ
อ๋อเหรอบ้านอยู่กับบ้านนี่คนละตีกัน
บ้านยู่ก็ไปทางบ้านโกงบ้านนาฟ้าพุ่นจ้ะ
อ๋อไปไปไหว้พระกันเจ้า
อยู่ในสถานที่
วันนี้วันเสาร์อ่ะทุกคนกับ
สุโขบุญทสังอุจจโยการสั่งสมบุญย่อมนำความสุขมาทุกเมื่อขอเจริญ
ป่าไปไหว้พระเจ้า สวยอากาศดี ต้นไม้เขียวเจ้า เพราะว่ามันกำลังเป็นช่วงปลายฝนตกไหว้พระเจ้า วัดสวยไปทางเหนือเขาจะงามไป เอฟ ซี ของเรา วันนี้ป้า คนเมืองน่านมาไหว้พระ ไป อืมแล้วแต่เขาจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้เจ้า วัดงามงามเจ้าใน โบสถ์ วันนี้มาไหว้พระที่วัดภูเก็ตแล้วเดี๋ยวเราไป ต่อกันที่ ลำดวนผ้าทอเจ้าไป ไปเจ้า ไปลำดวนผ้าทอต่อ เอาบรรยากาศมาฝากเจ้า นี่ไงนาดอยวิวที่พักเล็บเลยเนาะอันนี้เข้าเข้างามงามของกับผู้ชาย นี่เข้ากำกะ นี่วัดเออ ชมบรรยากาศน้ำไหลลุ่มๆมันมีน้ำตกแล้วต้องเพศอากาศดี อ๋อถึงแล้วลำดวนผ้าทอ อันนี้ผ้าพันทอแล้วมันมาตากไว้เหมือนกันอย่าดา
แม่น
แม่นก็
ค่ะ
สวยก็
สวย
เออนี่คือลำดวนผ้าทอสวยนะ บรรยากาศดีดี เดี๋ยวเราปาไป พอนกกระจอกเทศป่ะ มาดูอันนี้ร้านกาแฟนี่เนาะ กาแฟไทยลื้อ มีของขายของฝากเจ้า เรา คนซื้อผ้าก็ซื้อไป คนไม่ซื้อก็เดินมา ดูนะสุดที่รักตัวเดินพูดน่ะ เออมาถ่ายรูปนี่สวย อืมนู่นนู่นนู่นไปเดินดูนกกระจอกเทศ อ่ะฝากไว้นี่ ไปอย่าได้อย่าได้ เราเดินไปหาพุทธาไปดูนกกระจอกเทศไป ไป เลย สวย เดี๋ยวปาไปดูนกกระจอกเทศ สวยบรรยากาศกำลังดีโอ้ปัญญาเกี่ยวเข้าแต่เลยอย่าได้ เนาะ อืมนี่ผ้าทอ ก็จะมาเป็นผ้าทอ นี่ไง นกกระจอกเทศ อยู่ไหนเฮล่าเก้หันตั้งหลายตัว อ๋อปุโรปุโรปุโร อืม ผ้านี่ก็งามงามเปิดเอาตากไว้เจาะผ้าทอ โอ้สุดหล่อของเราทำอะไรจ๊ะ นกกระจอกเทศ ถ้าไข่มาแอลลำดวนผ้าทอช่วงนี้จะมีนกกระจอกเทศที่พอเจ้า พื้นนาสีเขียว อากาศดี นี่ นี่พาเด็กๆมาดูกันนี่นกกระจอกเทศ อ๋อมันก็ออกมาได้นะมีกี่ตัวนี่สองตัวก็พุทธ สามก็เอาอยู่ในแฮมตัว อ๋ออ๋อมีสามตัว บรรยากาศดีๆต่อ นกกระจอกเทศ ตัวใหญ่แต่เนาะ ชอบอะเอาอาหารให้นกหน่อย อันละยี่สิบสามอันห้าสิบไปเลย ลงไปเลย ไปลงมาเร็วเร็วเร็ว ไปเราไปเอาอาหารให้นกกันดีกว่า เนี่ยนะตามมาเร็ว น้ำใสใส ทางต่างระดับ โอ้ยไอ้กินมันเหม็นอะไรเนาะปุทัดเนาะ เขาเดินไปตั้งแค่ไหนตั้งโฮมโฮมเพกะไปเด้อ
ไม่อย่าน้ำมะ
เออ คนละอันกันลูก
คนละอันเลย
เออ
ไปไปไปห่ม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 
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเพชรจะดาเพชรมันมันเห็นอาหารแล้วมันเตอตามมาแล้วแต่เขามาห่มห่มเพชร อ่ะปุทัดให้กันเลยอ่ะ นั่น
อ่านะ
เอาไว้ให้เปิดอันหนึ่งนะเดี๋ยวเปิดอันหนึ่ง ให้ปุทัดให้กันนั่น โอ้ยเวลาเขาเอาอาหารมามันเดินตุยมาเลยเหรอ นั่นจับหัวมันได้นี่ โอ้ เฮ้เดี๋ยวปูทัดมาถือกล้องให้จิมเหนือ
มาเร็ว
เดี๋ยวนะอ่ะ อ่ะปูปูทัดอยู่ตัวเพ่ปูทัดถือกล้องให้จิมถือจะอีเออ เออถือให้ละ มา เร็วเร็วเร็ว โอ้หน้าตามัน ไม่น่ารัก <laughs> นะเออเห็นหน้ากระจอกขนมัน
หัว
โอ้ว้าว
หัวหัวเหมือนน้าอ่อน
ว้าว เออ
แต่ตัวเป็นผู้ใหญ่
เออ มาปุทัดเดินมาเพ่เดินมาเฮ้มาใกล้ๆเนาะ
จ้าจะหมด
เออจะหมดละ เออมันมันหูตัวเนาะเอาปุทัดไหม อืม
อันนี้ อันนี้ปุ่นนะ
เออ เอาเด็กๆให้แล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว อ่ะมาแล้วมาแล้ว
ให้ไปลูก
หันนั่น
นี่
เอ้ย อืมน่าขี่อะ <laughs> มันขี่ได้น่ะเนาะ
ใช่
หมดแล้วจ้า
หมดแล้ว
นี่
หมดแล้ว
หมดแล้วนะคะ หมดแล้วเจ้า โอ้ตัวนึงนี่กี่กิโลฮะ มันมีชื่อก็ฮะ
อืม
พอขนท่านปุทัดจุบหัวมันได้ก็ ห่าน
หัวมันเด็ก
<laughs> หัวมันเด็ก เออ อย่าด้าไปหายแซบพออย่าด้ากว่าก็โอ้กว่ามันจิกอะ <laughs> มันหูเนาะว่ามีมีขันจะอีกก็จะมาละ มาค่ะนี่ มาลำดวนผ้าทอ เอาอาหารให้นกกระจอกเทศ มันจะนกบ้านเฮาเนาะ อืม เออ <laughs> ถ้าถ้านั่งขี่มันมันก็จะวิ่งจุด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 หันในหนังอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขา
นกกระจอกเทศ
หมดแล้ว
หมดแล้ว <laughs> ซับปกปกกันก็
หมดแล้ว
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยลงไปทำไม
จะมาจิ้งแล้ว
<laughs> เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่เขามาเก็บค่ะหนูไม่ต้องเก็บ
ครับเขาบอกให้ผมมาเก็บครับ
เอาเหรอ เดี๋ยวมันจิกเราเอาไม่เอา
เดี๋ยวมันติดนะ
เดี๋ยวมันจิกเอา
เดี๋ยวมันติดนะ
มันจะจิก มันจะจิกหัว
ใกล้
จะไปลงอ่ะเดี๋ยวไปไป
เออ เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวให้พี่คนที่เขาดูแลเขามาเก็บครับ ไม่เอา อันตราย เดี๋ยวมันจิกเรา เดี๋ยวมันคิดว่าเราเป็นตัวหนอนทำไงนั่น
กำบ่อย
<laughs> เดี๋ยวมันคิดว่าเราเป็นตัวหนอน
ผมผมกำทุกวันอ่ะตัวเนี้ย
เอาเหรอ ลูกมาดูทุกวันเหรอครับ เอาเหรอ
มันมันมาตั้งแต่ แต่เนาะมันมามาจากกึ่งปีอ่ะตัวนี้
อ๋อจะกึ่งปีละอี
ห้าหมื่นปลาย
อืม ตัวหนึ่งนี่นะ
สามตัวนี่นะ
ครับ
สามตัวนี่
นี่สิบตัวปุ่น เจ็ดตัว
อ้าวเหรอ มีอีกเหรอ
มีนกยูงไก่ฟ้ากวางเก้ง
เอานกยูงอยู่ไหน
ไก่ฟ้ากะที่ที่เสียงห้องตะกี้ไก่ฟ้ากะ
ปุ่น อันนี้นกยูงที่ห้องเมื่อกี้ไอ้เอาอี
ไหน แล้วเราเดินไปทางไหน
ก็
ถ้าเราเดินไปดูไก่ฟ้ากับนกยูงนี่เดินไปทางไหนครับ
สามปีเพิ่นก็จะก่อนติก็มาพอ
ยังไม่เปิด อ่า
อ๋อ โอ้มาแล้ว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 วิ่ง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  ตามันเหมือนอะไรไหม
เดี๋ยวป้าเจอป้าดาไหมเนาะ
ป้าดาป้าดาคือคนนู่น
อ๋อ
ป้าจิต ตัวรู้จักไหม
อ๋อตีร้านร้านป้าดาเมืองนะ
เจ้า
อ๋อร้านยายผมครับ
อ๋อเหรอ
โอ้
ยายยายอย่างก็
ยายยายตีครับขายผ้า
อืม
อ๋อ
รู้จักป้าดาด้วยเหรอ
ก็เป็นก็เป็นร้านเปิ้น
อ๋อ
อันนี้ก็เหมือนกัน
อ๋อเหรอ อืม
เป็นลูกค้าประจำครับ
ครับ
อืม
น่า น่ารักเชียว
อืม
ตัวนี้ถ้ามันหิวมามันโกรธมากเลยตัวนี้
เหรอ
อืม
ขนมันนุ่มไหม
นุ่มนะ
ปากมันน่ากลัวนะเนี่ย
มันเป็นตัว มันเป็นตัวผู้นี่
อันนี้ตัวผู้เหรอ
เป็นก็
ตัวนี้อืม
ตัวนี้ตัวผู้สองตัวนั้นตัวเมีย
เคยเห็นไข่มันไหม
โอเค
ไข่มันลูกเดียว
โอ้ลูกไผ่
ตัวไม่เฮงที่สุด
เออ ตัวเบ้อเร่อเลย
ลูกมันนะ
อืม
ตัวนี้นักเลง
ตัวนี้นักเลงกะ
ตัวนี้มันเป็น
อืมไล่ไล่ตัวเมียตัวเมียมี
มันเป็นตัวผู้
อ๋อ
แต่ก่อนมีสี่ตัวเปิ่นเอาไปตัวหนึ่งเพราะมันผอมไม่ได้ออกกำลังกาย
อ๋อไม่ได้ออกกำลังกายเพราะขามฮะ
อืม
มีมันเจ็ดตัวปุ่น
เอ้าเหรอ แต่ยังเปิดเตือ
อืม อาจจะเปิดเร็วเนี่ยเป็นแต่ก่อนเป็นร้านกาแฟ
อ๋อ
อืม
มีมีใกล้ตัวน้อยแนะนำเจาะอืม
แต่ก่อนติก็ไม่พอตอนนี้เปิดเอาเก้งก็กวางมา
อืม มีเก้งมีกวางด้วย แต่ยังไม่เปิด มีไก่ฟ้าด้วย
นี่ไก่ฟ้าตัว
ไก่ฟ้านกยุง
ตัวแดงๆหางยาวๆอ่ะ
เจ้า
ไก่ฟ้านกยุง
อืม เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวต่อ
มีแม่โคด้วย
เออ มีแมคโครด้วยก็หันก็ให้เล่นก็แมคโคร ขึ้นไปถ่ายรูปปะพุทัศน์ ขึ้นไปปะ
ไปเลย
โอ้เย็นสบาย วิวสวย นี่บรรยากาศ
อันเดียวเนี่ยมา ต้องอันนั้นแหละนี่แหละ ครบบอกว่า
อืม
มันกัดบอกค่อยแห้งจะปังมันขม
โอ้เอามวยน้องมาละแม่นหัวออกมาละ
อืม
ม่วนดีแล้วน้องมาอยู่ดูนกนี่เพลินๆเจ้า รู้สึกเพลินดีหรอ มาดูนกกระจอกเทศแล้วก็เพลินดีเจ้าม่วนดี ดูมันนั่นน่าฮักดีหรอ
ก็กินหี
ดูไปดูมามันน่าฮักขนาดนี้ วิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวเนี้ยเจ้า
อืม ตัว นี่ตัวตัวเนี่ย มันก็เป็นตัวผู้หมดเลย
น้ำก็ใสใส
เอาไอ้หัวไอ้ขนม
เงียบเงียบเจ้าอากาศดีดี
เอาขนมมีมาเนี่ย
ปุ่นดอยภูคาเจ้าเดี๋ยวเราจะพาไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวจะไปแอววัด บ้านยูเจ้า เย็นเย็นอากาศกำลังดีใครมาน่านช่วงนี้นี่แนะนำเลยเจ้า
ตอนนี้หนุ่ม พูดใจขี้กันเลยนะ
อากาศดีดี
ตัวผู้ตัวผู้หนุ่มกว่าเยอะเลย
เสียงนก เด็กๆกำไปไหนอ่ะจะอยู่แถวนี้แหละ นะคะ เออซื้ออาหารให้ก๊อกละ สามบาทสามก๊อกห้าสิบ อ่าอาหารก็จะเป็นกล้วยเป็นผักบุ้งอย่างเจ้า
น่าจะมีเสียง
เสียงตัวปุ้มห้องจะได้นุ่ม
เสียงตัวผู้ถ้าถ้ามันคูนะมันจะเสียงเหมือนต๊ดไง
<laughs> เสียงมันต๊ด
<laughs> กลาง
มันเป็นจะได้ปุ๊ดปุ๊ดอี
เออ มันจะ อย่า
เออถ้าตัวแม่เหรอ
แต่ตัวเมียจะอุ๊บอุ๊บหน่อย
เออปุ๊ดปุ๊ดนี่สามตัวเลี้ยงกันนี่เลยนี่ตอนนี้มันจะเย็นมันมากินน้ำ
หอบหอบอาปากมันหอบ
ปากมันหอบพอ
คนว่าอาปากมันจะคุบมันหอบ
อืม ปุ๊ดปุ๊ดตัวแม่แล้วตัวแม่ห้องได้
อุ๊บ
มานี่ยังได้ยินเสียง
ไอ้ไอ้นี่มันเอาไว้คูมันมาได้ไว้ห้อง
อ๋อมานี่ยังได้ยินเสียงมันห้องเลย
กงปุ้นอ่ะกงปุ้นจะกัดเกี่ยวหน่อย
อ๋อกัดเกี้ยวเกี้ยวกาด ใช่ไหม
อ๋อปุ้นกงไง
เกี้ยวกาดหรือกาดเกี้ยว
มีโอกาส
มันแบบ
<laughs>
มันมันจะไล่อ่ะ
เออจะไล่จิกอะ
ตัวตัวเมียถ้ามันหิวมันคู
แล้วก็อยากไปไหนเจ้า เพลินเจริญหูเจริญตาเย็นเขียว แต่ว่าหิวข้าวแล้วเจ้าปะ เราจะออกจากลำดวนผ้าทอแล้วเราก็จะไปกินข้าวก่อนแต่ว่าตรงนี้ก็มีนะคะมีนะมีข้าวซอย มีอาหารมีกาแฟ มาช่วงนี้ยังเขียวขจีอยู่เจ้า
โอ้ยทำให้ขี้ปุ่นอ่ะ
มาแล้วกับข้าว มีอะไรบ้างจ๊ะคุณการดาลาบเป็ด
ลาบเป็ด
อืม ลาบเป็ด เป็ดป้าป้าทุกทีกินไก่วันนี้กินเป็ด ลาบเป็ดนะคะ นะคะ ได้แล้วเหรอเนี่ย ข้าวเหนียว ผัก ผักก็งามงาม ผักก็สวย หลังจากเราไปลำดวนผ้าทอแล้วเราก็มากินข้าวกับข้าวร้านนี้เร็วดีเนาะ อ่าถึงจะไม่แคร์ก็ยังเร็ว อันนี้แกงคั่วเป็ดอันนี้เลย
เอาขยับกัน
อ่า เจ้า <laughs> อ่าแกงคั่วเป็ด วันนี้เรามีเมนูเป็ดขาดแหมยางคือป๋า มันชอบป๋าป๋าวันนั้นมากินล้ำลำ ถ้าใครมามามาเที่ยวแถวปัวนะครับแนะนำร้านลาบเป็ดลุงชัย อาหารอร่อยมีหลายอย่างมีทั้งเป็ดทั้งปลาทั้งหมู มีหลายเมนู ผักผัดกับ ต้มซุปกับ เดี๋ยวมีปลาทอดสมุนไพร อ่ะป้าเลี้ยงเชิญเชิญ เป็นไงบ้างอร่อยไหมจ๊ะ ลำก็ เออถ้าเออกินแล้วก็ง่วง อ่า
กินจนง่วง
มี มีแกงอ่อมเป็ดลาบเป็ดป่าทอดเป็ดน้ำดีเฮ้ออย่าง อันลำอันดับแรก
เป็ดน้ำดี
เออเป็นน้ำดีอันที่สองคือ
ปลาทอด
ปลาทอด อันที่สามคือ
สามแกง ไข่คั่ว
เอออันที่สี่ลาบเป็ดอ๋อใช่ไหม นี่ป้าป๋า ป้าป๋าใช่ไหม อืม เดี๋ยวเราจะ ไปไหนกันต่อดีนอ ไปเรื่อยๆนั่งพักสักแป๊บ